สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลอยจะมา haul SHEIN ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับพลอยกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะแล้วพลอยนะคะ ก็หายไปนานเลยเพราะว่าพลอยเนี่ยไปรวบรวมของทั้งหมดตรงนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆดูกันค่ะว่าพลอยเนี่ยซื้ออะไรมาบ้าง
ซึ่งมันเยอะมากอะเพื่อนๆดูแบบ คือว่าพลอยอะสั่งของจาก SHEIN บ่อยมากเลยนะคะเพราะว่า
หนึ่งก็คือถูกมากแล้วก็ น่ารักตามเทรนด์นะคะ แล้วก็ส่งเร็วด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ 3-4 วันก็คือได้แล้วอะแล้วก็มีจ่ายเงินปลายทางด้วยนะคะนักช็อปอย่างเรานะคะ ก็เลยจัดมาจุกๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพลอยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูทีละอย่างนะคะว่าพลอยเนี่ยสั่งอะไรมาบ้างค่ะ
มาที่ตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้สีดำ มันจะเป็นเสื้อขอบอะทุกคนแล้วตรงเนี้ยตรงอกเนี้ยมันก็คือจะเป็นแบบเหมือนเอาไปพันกับคล้องคอขึ้นไปอะก็คือเดี๋ยวพลอยจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะแล้วก็ ผ้ามันอะผ้าดีด้วยอะคือมันเหมือนจะบางนะแต่ว่ามันไม่บางเลยทุกคนดูสิ แล้วคือยืดด้วยนะอันนี้พลอยใส่ไซส์ XS นะคะ ก็คือน่ารักมากแล้วคือมันไม่ได้สั้นมากด้วยแบบพอดีเลยอะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นเสื้อขอบสีฟ้าอันนี้นะคะทุกคนตัวเนี้ยน่ารักมากมันเป็นผ้าล่องอะแต่ว่ามันไม่หนานะแล้วคือมันเป็นขอบที่แบบพอดีตัวนะคะเป็นอันนี้เป็นไซส์ S นะพลอยสั่งมาเป็นไซส์ S
คือสีน่ารักมากทุกคนดูดิ แล้วมันแบบ พอดีมากแล้วความยาวก็คือไม่ยาวเกินด้วยนะคะกำลังดีเลย
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อสีม่วงตัวนี้เลยนี่เป็นแขนกุดนะคะแล้วก็เป็นเสื้อขอบอันนี้เป็นไซส์ M นะทุกคน
พลอยว่าพลอยจะเอามาใส่แบบคลุมแบบกับชุดออกกำลังกายอะไรเงี้ย คือสีน่ารักมากอะทุกคน คือใส่อยู่บ้านก็ได้นะ แล้วคือผ้าแบบ ผ้าใส่สบายมากเลยอะ
สั่งอันนี้มาด้วยกางเกงสีม่วงก็คือคิดว่าจะเอามาใส่คู่กันนะคะ ดูสิทุกคนสีมันแบบได้มาตอนแรกอะคิดอยู่ว่าแบบมันจะเป็นม่วงเดียวกันหรือเปล่าเพราะถ้ามันคนละม่วงมันจะแปลกใช่ปะแต่คืออันนี้ก็คือแบบ เป๊ะโทนเดียวกันมากอันนี้พลอยสั่งเป็นไซส์ S นะคือแบบถ้าจริงๆพลอยใส่ไซส์ XS ได้นะคะแต่ว่าที่สั่งมา S เนี่ยเพราะว่าอยากให้มันแบบหลวมๆหน่อยนะคะใส่อยู่บ้านแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนสีก็คือน่ารักมากแล้วแบบกางเกงตัวเนี้ยผ้าดีมากแบบมันเป็นผ้าเหมือนนิ่มๆอะ แบบผ้าหนาอยู่นะดีพอมีหลายสีเลยอะแต่คืออันเนี้ยเพิ่งสั่งมาสีใหม่นะคะสีม่วงน่ารัก
แล้วก็งั้นมาที่ชุดออกกำลังกายที่สั่งมาเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นชุดเซตกันสีดำนะทุกคน อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ
พลอยอะไม่ค่อยมีชุดออกกำลังกายที่เป็นแขนยาว ก็เลยลองสั่งมาดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะแบบมันจะลังไหมไม่รู้ยังไม่ได้ลองเนี่ยเดี๋ยวจะลองใส่แล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะได้อยู่อะ
แล้วผ้ามันก็ดีอยู่นะ แบบมันยืดได้อะแต่คือเสียอย่างเดียวมันไม่มีฟองน้ำมาให้อะต้องใส่เป็นแบบ sport bra ข้างในนะคะ แล้วก็ค่อยใส่อันนี้คลุม ชุดต่อไปนะคะ ก็คือเป็นชุดออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ เป็น ตัวสีฟ้าอันนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยดีมากเลยทุกคนมีฟองน้ำมาให้ อันเนี้ย love อันนี้เป็นไซส์ S เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ sport bra ข้างหลังก็จะมีเว้าอย่างนี้
แล้วก็กางเกงนะคะ อันนี้มันมาคู่กันกับ sport bra ตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยมันยืดมากเลยทุกคนดูสิ คือพลอยอะเอวประมาณ 23 นะคะ แล้วก็สะโพกเนี่ยประมาณ 34 35 ก็คือใส่ไซส์ S เนี่ยก็คือจะแบบพอดีมาก แบบกระชับสุดๆ
แล้วก็ใส่แล้วไม่อับด้วยนะคะ เพราะว่าพลอยอะชอบซื้อชุดออกกำลังกายจาก SHEIN มาก แบบมันตรงปกแล้วมันก็แบบใส่แล้วไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นชุดที่พลอยจะเอามาใส่เป็นออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในหมวดของชุดว่ายน้ำนะ
แต่คือสีมันแบบ คือซื้อมาเพราะสีล้วนๆนะทุกคน มันเป็นสีม่วงแบบม่วงพาสเทลอะน่ารักมาก แล้วมันก็มีฟองน้ำให้ด้วยนะคะ มันเป็นแล้วผ้ายืดด้วยอะ เนี่ย ก็คือใส่ว่ายน้ำก็ได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็นชุดว่ายน้ำแหละ แต่ว่าพลอยอะจะเอามาใส่ออกกำลังกายนะคะ
มันมาคู่กับกางเกงอันนี้ขาสั้น น่ารักมาก ดูสีสิทุกคนตัวต่อไปก็คือ มีความงงมันเป็นสีม่วงอีกแล้ว
นี่สีม่วงกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้อะแต่ว่าตัวเนี้ย น่ารักมากดูสิ
มันจะมีดีเทลย่นๆตรงนี้นะ แล้วก็เป็นติดกระดุมเป็นคอปกนะคะ อันนี้ไซส์ XS นะ ทุกคนสีม่วงนี้คือแบบ ช่วงนี้บ้าสีม่วงอะ ตัวต่อไปนะคะ เป็น เสื้อแขนกุดสีชมพูแบบนี้เลย แต่คือมันน่ารักนะดูสิ ทุกคนว่าพลอยเข้ากับสีชมพูไหมอะ
ตอนแรกอะพลอยอะไม่กล้าสั่งเพราะว่ามันเป็นสีชมพูคือพลอยอะไม่ค่อยใส่สีชมพูเพราะว่ามันแปลกๆมันดูไม่ค่อยเข้ากับพลอยแต่ว่า ลองดูเพราะว่ามันแบบไม่แพงนะคะ ตัวนี้น่าจะ100 กว่าบาทมั้งเดี๋ยวพลอยขึ้นราคาไว้ให้นะแล้วคือในรูปแบบมันไม่ได้ชมพูขนาดเนี้ยแต่พอได้มาก็แบบ ชมพูแบบชมพูชมพูจริงๆ
หรือว่าน่ารักทุกคนว่าไง ต่อไปนะคะ ก็เป็นสีเขียวแล้วนี่ อันนี้มันจะเป็นแบบย่นย่นตามตัวนะ แบบย่นทั้งตัวเลยดูสิ แล้วก็เป็นลายทางนะคะ แล้วก็เป็นคล้องคอขึ้นไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวพลอยจะลองใส่ให้ดูนะคะ ตัวเนี้ยน่ารักมาก ใส่กับกางเกงยีนขายาวอะไรอย่างเงี้ย แบบตัวใหญ่ๆอ่ะ ก็คือแบบ มีความวินเทจเล็กๆ ยุค 90 เบาๆ น่ารัก อันนี้ก็เป็นเขียวอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อกล้ามเว้าแขนแบบนี้นะพลอยชอบเสื้อทรงนี้มากเลยทุกคน มันแบบใส่แล้วดูผอมอะ ต่อไปเป็นเสื้อขอบสีน้ำเงินนะคะ อันนี้มันจะเป็นผ้าเด้งๆอะทุกคน มีความยืดอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นไซส์ XS นะคะ
เป็นสีน้ำเงินที่แบบใส่ขึ้นมาแล้วขับผิวมากอะดูสิ ใส่ขึ้นมาแล้วผ่องนะคะ แล้วก็อันเนี้ยผ้ามันไม่ มันจะผ้าบางๆอะแต่ว่ามันไม่เห็นข้างในนะ เพราะด้วยความมันเป็นสีน้ำเงินด้วยแหละ มันเลยแบบไม่ได้เห็นทะลุเข้าไป แต่ว่าผ้าบางอยู่
แล้วก็ต่อไปเป็น เสื้ออันนี้เป็นแบบ ปาดไหล่แบบนี้นะ แบบมันเปิดไหล่สองข้างอย่างเงี้ย สั่งมาเพราะว่า เมืองไทยมันจะเป็นหน้าหนาวแบบหลอกๆใช่ไหม พลอยก็เลยจะมาหน้าหนาวหลอกๆแบบนี้ใส่แบบตอนช่วงหน้าหนาว
น่ารักมากอะทุกคน แล้วผ้าดีด้วยอะดูดิ ผ้ายืดด้วยนะ แล้วก็มันเป็นผ้าร่องนะคะ คือเสื้อ SHEIN ส่วนมากมันจะเป็นผ้าร่องๆอะ แต่ว่ามันเป็นแบบ ร่องไม่หนา ร่องบางๆ แต่พอชอบนะ มันใส่แล้วไม่ร้อนดี เออตัวนี้น่ารัก
ต่อไปนะคะ เป็นเสื้อกล้ามสีขาวแบบนี้ เนี่ยทุกคนมันจะมี detail แบบเปิดตรงนี้นิดนึงใช่ไหม แล้วก็เป็นแขนกุด ฝั่งนี้ก็จะเว้าปกตินะคะ มีความงงๆแต่ว่าเสื้องงๆแบบเนี้ยพลอยชอบมากเลยอะ มันแบบทำให้เสื้อสีขาวอะดูมีอะไรมากขึ้นนะ ทั้งๆที่มันเป็นแบบเสื้อกล้ามธรรมดาทุกคน แต่มันดูแบบ ใส่ขึ้นมาแล้วมันดูมีอะไร
ดูสิน่ารักมาก ใส่กับกางเกงยีนหรืออะไรเงี้ย น่ารักสุดๆ
แล้วก็ต่อไปเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นกระโปรงสีขาวนะคะ แล้วก็มี detail แบบเป็นเชือกผูกขึ้นมาตรงเอวอย่างนี้นะ น่ารักดีก็เลยซื้อมาลองใส่นะคะ แต่ว่าไม่รู้มันจะเข้าไหมอ่ะ อันนี้เป็นไซส์ XS นะ
ทุกคนแล้วมันแบบเป็นสีขาวที่ ไม่บางมากอะคือไม่น่าเห็นกางเกงในนะ คือถ้าทุกคนกลัวว่ามันโป๊ใช่ไหมก็ใส่เป็นซับในสีเนื้อข้างในก็ได้นะคะ คืออย่าใส่สีขาวนะ เพราะว่าถ้าใส่สีขาวอะมันจะยิ่งเหมือนแบบทำให้มันเห็นกางเกงซับในข้างในมากขึ้นอะทุกคนเหมือนมันจะแบบเด่นออกมา ต้องใส่เป็นสีเนื้อสีครีมอะไรเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยแล้วคือแต่พลอยว่าอย่างหนึ่งก็คือมันอะดูเหมือนจะยาวไปป่ะทุกคนดูดิ คือพลอยอะสูงแค่153อะคือขาพลอยสั้นอะ คือตัวนี้พลอยก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะยาวเกินไปหรือเปล่า แต่เดี๋ยวพลอยจะลองใส่แล้วขึ้นรูปไปให้นะว่ามันแบบโอเคไหม
ทุกคนเราเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น เสื้อจำสูทแบบนี้ สีดำนะ เป็นคอปก แขนสั้น แล้วก็เป็นขาสั้นนะคะ น่ารักมากทุกคน อันเนี้ยเป็นไซส์ XS นะ เพราะคิดว่าพลอยน่าจะใส่ได้แบบพอดีเลยแหละ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับหมวดเสื้อผ้าคราวนี้ก็มาเป็นแบบหมวดของกระจุกกระจิกนะคะ เครื่องประดับก็คือจะเป็นนี่กิฟต์ อันนี้นะ
คือพลอยซื้อกิฟมาหลายอันมากทุกคน เป็นแบบเยอะมากเลยอะเดี๋ยวพลอยจะมา ลองติดให้ดูนะ
ก็คืออันเนี้ยน่ารักมาก มันเป็นแบบ วิงวิงแบบเนี้ย เดี๋ยวพลอย
ลองติดก่อน มันจะได้ไหมพลอยก็จะ เวลาพอติดพลอยก็จะม้วนผมขึ้นไปอย่างนี้นะ แล้วพลอยก็ติด อย่างนี้
ผมพลอยสั้นนะมันก็จะได้แค่นี้แหละพลอยก็จะปล่อย ข้างหน้าลงมาอย่างนี้สองข้าง ดูสิ น่ารักไหม เห็นปะ น่ารักเนาะ
ก็คือเดี๋ยวจะติดให้ดูทุกอันเลยดีไหม ดีเดี๋ยวพอจะติดให้ดูทุกอันเลยนะคะ
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น สีเขียวอันนี้
ก็เดี๋ยว หมดก่อน อันนี้คือแบบสุดปังอะทุกคน นี่ติดแบบไม่ตั้งใจมากแบบมั่วๆไป
ปล่อยข้างหนึ่งนะคะ ให้มันแบบดูมีอะไรอย่างนี้ ดูสิ น่ารักไหม
ต่อไปเป็นสีส้มนะคะ อันนี้ เป็นลายลายนะ ก็คือเห็นแบบช่วงนี้คนกำลังฮิตแบบลายๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยสั่งมา
ดูสิทุกคน น่ารักปะ เห็นไหม ต่อไปนะคะ เป็น น้องเชอรี่อันนี้น่ารักมากทุกคนดูดิ มีความวิงวิงอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเล็กกว่า อันอื่นนะ ดูขนาดอย่างนี้ แต่ว่ามันน่าจะติดผมพลอยได้อยู่อะ แต่
ไปลองติดก่อน อย่างนี้ เราก็หวีหวีมันผมหน่อยนะคะ ให้มันแบบ ม้วนได้ ก็ม้วนขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ติด อย่างนี้ แล้วตรงเนี้ย เราก็ดึงตรงนี้ลงมาหน่อยนะ ไม่ให้มันแบบโล้นไปหน่อย แล้วก็ปล่อยข้างนี้อย่างนี้
น่ารักไหมทุกคน น้องเชอรี่ของเรา น่ารักเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็น ตระกูลน้องดอกไม้ อันนี้นะค่อยมีสี
สีเลยนะทุกคน ซื้อมา4สี แต่ว่าพลอยจะขอติดแค่2สีนี้ให้ดูนะ เป็นดอกใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยวพลอยจะ ลองติดก่อนว่ามัน ติดได้ไหม
ติดยังไงอะ อย่างนี้เหรอ มันใช่ปะ อย่างนี้ไหม อย่างนี้เราเห็นปะวะ
ติดยังไงทุกคน ม้วนใหม่ก่อน คือพอมันเป็นดอกไม้แล้วมันแอบยากนิดนึง อ่ะ อันนี้น่าจะได้กัน
ดูดิทุกคน คือคนเราต้องมีดอกไม้อยู่บนหัว
ต่อไปเป็น ดอกสีฟ้านะ เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนกับการติดกิฟต์แต่ว่าเพื่อความน่ารักของเรา สีนี้น่ารักมากอะ มีความ น่ารักก็เข้ากับชุดวันนี้ปะ สีฟ้าเหมือนกัน น่ารักเนาะ เราบ้ากิฟต์มากเลยทุกคนช่วงเนี้ย ทุกคนกิฟต์ยังไม่หมด ต้องติดให้ดูอีกไหม แต่ว่าติดเถอะ เพราะว่าเราชอบดูสิ อันนี้มีความน่ารักมาก แต่ว่าอันเนี้ยจะราคาสูงหน่อย อันนี้น่าจะ90 บาท เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ แต่น่ารักเนอะอันนี้ ได้อยู่
แล้วก็ อันนี้คือกิฟติดผม ที่แบบไปทั้งผมใช่ปะ แต่ว่าอันนี้ทุกคนเราสั่งแบบเป็นแบบ กิฟเล็กๆอย่างนี้มาด้วยนะ ติดไว้ติดแบบข้างหน้า ซึ่งถามว่าจะได้ติดไหมไม่รู้
แต่ว่ามันน่ารักอะดูดิ ติดอย่างเงี้ย เอ้ย เราทำทำไมอะทุกคน อย่างเงี้ยมันปล่อยอย่างนี้ก่อน ทุกคนได้เหรอวะพลอยว่ามันน่าจะพลอยว่าน่าจะต้องมัดผมปะ แบบมัดแล้วก็ติด หรือพลอยไม่ต้องซื้อตั้งแต่แรกวะ เนี่ยทุกคนมัดอย่างนี้ แล้วก็ติด ตลกปะ มันก็ได้อยู่ไหมล่ะ
แล้วก็ ดูแล เพราะว่าติดกิฟขึ้นไปก่อน ให้มันแบบเป็นผมสั้นอย่างนี้ก่อน
แล้วค่อยติดอันนี้ อย่างนี้ไหม ทุกคนน่ารักอ่ะ อย่างนี้น่ารักปะวะ ทำทำไมอะทุกคน ติดอยู่บ้านนะ น่ารักกบๆหรือว่าติดอย่างนี้ ได้อยู่เปล่านี่มาลองปล่อยผม เฮ้ยทุกคน เป็นไง เหมือนคนบ้าปะ
มันให้อันนี้ให้มา4อันเลยนะ ดูดิ
มีอีก2อันอันนี้ติดคนละสีอ่ะ ติดไปเลยจ้า4อันไป ทุกคน มันได้ไหมวะ ก็อยู่บ้านเนอะไม่ต้องซีเรียส ได้อยู่
ก็จบไปแล้วกับหมวดกิฟต์นะทุกคน ตอนนี้ก็จะมาเป็นเครื่องประดับ อันนี้ก็คือต่างหู อันนี้พลอยซื้อมา2สีนะ เป็นสีขาวกับ สีฟ้าแบบนี้ อย่างนี้เห็นปะ เนี่ยน่ารักมาก ลองใส่เลยดีไหม
อันนี้ เห็นปะ เฮ้ยน่ารักอยู่เลยเล็กๆน่ารักแล้วก็ใส่ข้าง ได้ไหมเห็นไหม น่ารัก มันก็ใส่อย่างนี้ไปก่อน
แล้วก็ ต่อไปเป็น แหวน นี่ทุกคน ตระกูลน้องแหวนต่างๆ อันนี้มันมาเป็นเซตเลยนะ แล้วก็ต่อไปเป็นแหวนเหมือนกันจะหมดและที่ซื้อมา อันนี้ก็เป็นแหวนลายหัวใจอย่างนี้ นี่ก็หัวใจเหมือนกัน ทุกคนเข้ากับเล็บมากดูดิ
ลองใส่ นี้เฮ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็ใส่คู่กับอันเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนมันเข้ากันแบบสุดปังปะ
แล้วก็ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ ชิ้นสุดท้ายจริงๆแล้วเป็น เคส AirPods นะคะ
ดูสิทุกคนน่ารักมาก มันมาเป็นแบบแยกฝาอย่างเงี้ยเราก็ใส่ AirPods ลงไป แล้วก็ปิดฝา ดูสิ น่ารักอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ haul SHEIN ของพลอยก็คือจุใจกันไหมทุกคนก็คืออันนี้คือพลอยสั่งมาแบบเยอะมากเลยอะอันนี้ก็คือว่าจะหยุดสั่งสักพักก่อนแล้วนะคะ
ก็ทุกคนนะคะชอบจุดไหนหรือว่าชอบอันไหนนะคะจะเป็นกิฟต์ต่างหูหรือว่าแหวนอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็จะทิ้ง ID ไว้ให้ใน description แล้วนะคะคนก็ไปเลื่อนๆหากันได้เลยนะคะ search ได้เลย
ก็ถ้าทุกคนนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้พลอยมา haul ช้อปปิ้งแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปพลอยเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะทำคลิป haul แบบนี้มาให้ทุกเดือนเลยดีไหมทุกคนจะได้แบบ สดใสนะคะ มีความร่าเริงแบบได้ช้อปปิ้งไปกับพลอยด้วยนะ
บอกว่ามี EP หน้าแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นจากร้านไหนเนี่ยก็ รอติดตามกันเลยค่ะ วันนี้พลอยก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย